สวัสดีครับ ผมจะมาเล่าให้ฟังถึงเรื่องบางเรื่อง ตัวเลข ยี่สิบห้า ล้าน คือจำนวนผู้หญิงในโลกนี้ที่ถูกทำแท้งเถื่อนในแต่ละปี และในจำนวนนี้เนี่ยจะมีอยู่ สองหมื่นสามพัน คนที่ต้องเสียชีวิตไป ยินดีต้อนรับสู่โลกสีเทาของธนพันธ์นะครับ โลกสีเทาใบนี้เนี่ยวันนี้จะมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังว่ามันเป็นอย่างไร แต่ก่อนที่จะเริ่มพูดมันมืดนะครับ ถ้าหากเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินในห้องนี้ ไฟไหม้ หรือเกลียดขี้หน้าผมเนี่ย มันมีทางออกอยู่สี่ทางนะครับ สองทางอยู่ด้านข้าง อีกสองทางอยู่ด้านหลัง นึกถึงการบินเลย ผมอยากจะขออนุญาตเล่าถึงเรื่องของการทำแท้งผ่านเรื่องเล่าของผู้หญิงสองคน ผู้หญิงสองคนคนนี้เนี่ย คนที่หนึ่งเนี่ยผ่านมาทางโทรศัพท์ครับในวันหนึ่งที่ครอบครัวเรากำลังกลับจากการไปทานอาหารตอนมื้อค่ำมาเนี่ย ผมก็ได้รับโทรศัพท์คำปรึกษาจากหมอรุ่นพี่ครับ เขาเป็นประสาทศัลยแพทย์ เขามีคนไข้ของเขาคนหนึ่งเป็นผู้หญิง เป็นมะเร็งที่สมอง การผ่าตัดครั้งที่หนึ่งผ่านไปได้ด้วยดีครับ แต่การกลับเป็นซ้ำมันกลับมา แล้วก็ผ่าตัดครั้งที่สองไปได้ ผ่านไปครั้งที่สองแล้วนะครับ ตอนนี้มะเร็งมันกลับมาเป็นซ้ำอีกครั้งหนึ่งจะต้องผ่าตัดครั้งที่สาม และเป็นครั้งที่น่าจะยากด้วย แต่ที่ยากกว่านั้นก็คือผู้หญิงคนที่ท้องครับ เขามีลูกสองคน สามีมีความรักในครอบครัว ความเจ็บป่วยก็เป็นเรื่องของทางกาย แต่ความรักคือความผูกพันของจิตใจ ผู้หญิงคนที่ท้อง และอนาคตข้างหน้าเขากำลังจะเสียชีวิต แป๊ะครับช่วยพี่หน่อยได้ไหม พี่พูดมาอย่างเงี้ย พี่ทำใครท้องหรือเปล่า นี่คือประโยคที่ผมมักจะพูดกับรุ่นพี่เวลาเขาโทรมาหาตอนยามไม่ปกติพี่มีคนไข้ท้องครับ พี่อยากจะขอให้แป๊ะช่วยนิดนึง เขาก็เล่าเคสมา พี่จังหวัดของพี่มีหมอสูเยอะมากเลยนะ พี่ก็ให้เขาทำก่อนได้ไหมอ่ะ ให้ผมเป็นมือสองเถอะ พี่คิดว่ามันยากนะแป๊ะ พี่ต้องลองดูก่อนครับ เพราะเคสเนี่ยมันเป็นเคสที่มีปัญหา ผู้หญิงของพี่เป็นเป็นเป็นคนไม่สบายอะแล้วก็ขอหยุดการสนทนาเท่านั้นนะครับ โดยฝากความข้อความสุดท้ายไว้ว่าถ้ามีปัญหาโทรมาใหม่ได้รู้ไหมครับว่าการทำแท้งเนี่ยจะว่าง่ายก็ง่าย จะว่ายากก็ยาก ความง่ายคือเทคนิคมันง่ายครับ นี่คือยุคปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เทคโนโลยีการทำแท้งมันไปถึงไหนแล้ว ปัจจุบันผมให้กินยาหนึ่งเม็ด สอดยาสี่เม็ด ตัวอ่อนก็หลุดออกมาได้ ตัวอ่อนที่หลุดออกมานั้นเนี่ยอย่าเพิ่งมีจินตนาการว่าเป็นเด็กที่เดินได้นะครับ ตัวอ่อนอายุครรภ์แปดสัปดาห์เนี่ยจะมีขนาดความยาวประมาณ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร ตัวอ่อนที่มีขนาดอายุครรภ์แปดสัปดาห์จะมีขนาดประมาณสัก หกจุดห้า เซนติเมตร ในขณะที่ตัวอ่อนอายุครรภ์ยี่สิบสัปดาห์จะมีขนาดประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เซนติเมตรเท่านั้นเอง เป็นตัวอ่อนครับไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้การทำแท้งคือการเอาตัวอ่อนออกมาจากโพรงมดลูกก่อนเวลาที่เขาจะมีชีวิตอยู่ได้ การทำแท้งมันง่ายในมือพวกผมครับ ผมใช้อะไรบ้างนอกจากใช้ยาแล้ว หลอดดูดสุญญากาศสามารถใส่ไปในโพรงมดลูกแล้วก็ดูดออกมาครับนึกสภาพจินตนาการเหมือนกับการดูดชาไข่มุก ปลอดภัยครับเราสามารถจัดการผู้ป่วยผู้หญิงบนเตียงแค่สิบห้านาทีหรือเขาจัดการเองที่บ้านถ้าผมสั่งยาให้เขาใช้ แต่เชื่อไหมครับในกระบวนการนี้ถ้าไม่ถึงมือผมเนี่ยจะถึงมือของใครบ้าง มีเยอะแยะครับหมอตัวปลอมอยู่ทั่วประเทศไทย เขาสามารถบีบเหยียบคัดคลึงมดลูกให้เกิดการแตกฉีกขาดหรือการทะลักออกมาได้ ถ้าเป็นบางที่นะครับ เราก็สามารถใช้ไม้เสียบลูกชิ้นใส่ไปในช่องคลอดเสียบเข้าไปให้ทะลุครับ เมื่อมีการอักเสบติดเชื้อหมออย่างพวกผมดูแลได้ หรือบางที่ครับเราสามารถใช้ ไม้แขวนเสื้อครับแกะมันออกแล้วก็ทะลวงเข้าไปในช่องคลอดเข้าไปในมดลูกก็แท้งได้ แต่ผลไม่เหมือนกันนะครับ เพราะถ้าคนกลุ่มนี้ทำขึ้นมาแล้วเกิดภาวะแทรกซ้อนเนี่ย ความบาดเจ็บมันตกอยู่ที่ผู้หญิง หลายๆครั้งเราเจอคนไข้มดลูกเน่า มดลูกทะลุไส้ทะลัก ไตวายแล้วก็ตับวายบางคนเราสามารถผ่าท้องช่วยชีวิตเขาได้ครับแต่ความพิการมันกลับมา มันไม่เหมือนเดิมไปตลอดชีวิตลองนึกแล้วมันสะเทือนใจมากถ้าคนคนนั้นเป็นคนที่เรารู้จัก เป็นลูกเป็นหลานเป็นเพื่อนเป็นลูกศิษย์เป็นรุ่นน้อง มันน่าเจ็บใจขนาดไหนมันน่าช้ำใจขนาดไหนที่เราปล่อยให้กระบวนการนี้มันเกิดขึ้นกับคนผู้หญิงของเราไม่จำเป็นต้องเป็นประเทศไทยครับทั้งโลกเลย นี่คือบทนำของการทำแท้งนะครับยังมีใครจะเดินออกไหมครับสองประตูอยู่ทางด้านหลังสองประตูอยู่ทางด้านข้าง ในวันลูกสาวผมถามผมว่าพ่อ แล้วถ้าเราไม่ทำ เขาจะอยู่ยังไง ลูกสาวผมตอนนั้นอยู่ชั้น ไม่มสามก็มสี่ รู้สึกยังไงบ้างครับ ความเป็นพ่อในวันนั้นเนี่ย รู้สึกดีใจมากนะครับไม่ได้ดีใจว่าผมจะได้ทำแท้งโดยที่มีลูกสาวสนับสนุนนะแต่ผมรู้สึกปลาบปลื้มใจมากว่าต้นไม้ที่ผมเลี้ยงและรดน้ำดูแลเขาทุกวันเนี่ย เขาแสดงให้เห็นถึง ความรู้สึกห่วงใยและเป็นเดือดเป็นร้อนกับความทุกข์ของเพื่อนร่วมโลกมากกว่าเรื่องของบาปบุญที่เคยถูกสั่งสอนมา เคสนี้จบด้วยมือของพวกเราครับ เขาก็ส่งมาที่เราครับ เพราะสูตินรีแพทย์ที่โรงพยาบาลแห่งนั้นไม่ทำแท้ง หมอที่ดีเขาไม่ทำแท้งกัน แต่ผมอยากจะบอกว่าท่านพลาดโอกาสในการได้ดูแลอะไรบางอย่างนะครับ เพราะในวันที่เราทำแท้งเสร็จเรียบร้อย เราไปดูคนไข้กัน เราคุยเรื่องการคุมกำเนิดครับ เพราะการเจ็บป่วยทางกายนั้น ความรักยังอยู่ เขายังมีเซ็กส์กันได้ แล้วเขายังท้องกันได้ ผู้ชายก็เงียบ ผู้หญิงก็เงียบ แต่เรากลัวการท้องเกิดขึ้นซ้ำ ก่อนที่เราจะออกจากห้องนั้นเนี่ย ภรรยาของผู้ชายหรือคนไข้ของผมเนี่ยก็บอกว่าคุณหมอ เรื่องของการทำหมันเนี่ยเราคุยกันมานานแล้วนะ ดิฉันบอกเขาเองว่าไม่ต้องทำ เพราะอีกไม่นานดิฉันก็จะต้องจากโลกนี้ไป เขามีสิทธิ์ที่จะมีชีวิตใหม่กับผู้หญิงคนใหม่ กับภรรยาคนใหม่ สร้างครอบครัวใหม่ แล้วก็ร่วมกันดูแลลูกของเรา มันดีมากนะครับ รู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้ดูแลคนไข้แบบนี้ เราเห็นถึงความรับผิดชอบของการเป็นภรรยา เราเห็นถึงความรับผิดชอบของความเป็นแม่ ที่บอกว่าลูกเกิดมาไม่ได้นะ พี่เขาต้องอยู่ต่อไป พี่เขาต้องอยู่กับพ่อ อยู่กับครอบครัวต่อไป เป็นเกียรติมากที่ได้ดูแลเคสแบบนี้ ฟังดูแล้วดีมากครับ ผมทำแท้งมาเกือบ ยี่สิบ ปี ผมก็รู้สึกว่าตัวเองก็ทำเรื่องแบบนี้ครับ กว่าจะก้าวข้ามเรื่องของบาปบุญคุณโทษได้ ผมใช้เวลานานมาก ผมทำร้ายผู้หญิงมาเยอะมาก ตอนหลังก็เก่งครับ ใครเข้ามาก็คุย ใช้น้ำลายรักษานะครับ เธอ ฉันจะช่วยเธอได้อะไรบ้างไหม แต่วันหนึ่งผมก็หลุดนะครับ สติถ้าไม่รักษาไว้ มันก็จะไปได้ เมื่อวันที่ผมได้เจอผู้หญิงคนหนึ่งอายุประมาณสัก ยี่สิบ กว่าปี มาเพื่อขอทำแท้งเป็นครั้งที่สี่ รู้สึกเหมือนผมไหมครับ นั่นหมายความว่าเขาเคยทำแท้งมาแล้วหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้ง แล้วนี่เป็นครั้งที่สี่ ได้ยินดังนั้นธนพันธ์ก็รู้สึกโกรธและหงุดหงิดเป็นอย่างมากครับ ว่าเฮ้ยเธอ เฮ้ยไอ้ที่สามครั้งที่ผ่านมามันไม่ได้ทำให้เธอรู้สึกอะไรเลยเหรอ มันง่ายมากที่จะทำแท้งแล้วท้องใหม่ได้ง่ายๆเลยเหรอ นั่นเพราะผมเกลียดเขาแล้วครับ ผมตัดสินเขาแล้วว่าเขาเป็นคนที่ไม่ดี ไม่ดีพอที่ผมจะดูแลเขาอย่าง อย่างเฉยๆเหมือนคนอื่นๆ แม่ชีเทเรซาเคยมีประโยคนึงครับ บอกว่าถ้าเราตัดสินคนอื่นไปแล้วนั้นเนี่ย เราแทบจะไม่มีเวลาไปรักเขาเลยครับ ผมก็ถามเขาว่าแล้วเกิดอะไรขึ้นล่ะ แม่อยู่ไหน แม่มาไม่ได้คุณหมอ แม่ไปบวชชีพราหมณ์ แม่กำลังไถ่บาป ท้องที่หนึ่งเนี่ย หนูก็ท้องกับแฟน แฟนก็หนีไป แม่ก็เลยบังคับไปทำแท้ง เพราะบอกว่าหนูท้องไม่ได้ หนูต้องเรียน กับคนที่สอง ผู้ชายพอรู้ว่าหนูท้อง เขาก็ทิ้งหนูไป แม่หนูก็พาไปทำแท้ง หนูต้องเรียน ท้องที่สาม ผู้ชายหนีไป แม่ก็พาไปทำแท้ง หนูท้องไม่ได้ หนูต้องเรียน เป็นยังไงครับ เกิดมาเคยเจอผู้หญิงที่โชคร้ายหรือผู้ชายแบบนี้บ้างไหม ผมได้เจอนะครับ แล้วพ่อเธอล่ะ พ่อไม่เคยคิดว่าหนูเป็นลูก อยู่ในบ้านหนูเป็นอากาศ ได้ยินประโยคนี้ครั้งแรกผมก็รู้สึกใจหายครับเพราะคิดถึงลูกตัวเองว่าลูกผมไม่เหมือนน้องคนนี้เลย เรากอดลูกทุกวันเราจูบลูกทุกวันจูบมันจนมันรำคาญอ่ะ เนี่ยที่น้องคนนี้เธอ ไขว่คว้า และหาการกอดการจูบมาตลอดและพร้อมจะพลีกายให้กับทุกๆคนที่เป็นผู้ชายที่ทำให้เธอหลงรักได้และทำให้เกิดความอบอบอุ่นกับเธอได้และเธอก็ถูกกระทำอยู่ฝ่ายเดียว ได้ยินเช่นนั้น <laughs> ก็ขอโทษครับเมื่อกี้หมอขอโทษ เดี๋ยวหมอจะทำแท้งให้ แล้วก็แม่ก็ไม่ต้องรู้พ่อก็ไม่ต้องรู้แต่หมอขออย่างเดียวเถอะให้หมอคุมกำเนิดให้ได้ไหมเธอจะได้ไม่ท้องอีกเธอจะเจอผู้ชายที่เธอรักกี่คนก็ได้มันเรื่องของเธอแต่เธอจะไม่ท้องและเธอก็จะไม่บอบช้ำเรื่องแบบนี้อีก ตลอดหลายปีที่ผ่านมาผมก็เจออย่างนี้แหละครับถ้าผมไม่ได้เป็นหมอทำแท้งผมคงไม่เห็นว่าครอบครัวตัวเองมันดีขนาดไหนผมคงไม่รับทราบอย่างซึ้งใจว่าเมียผมมีผู้ชายที่รักขนาดไหน ผมคงไม่รู้ว่าลูกผมมีความรักมากล้นเหลือขนาดไหนหลายๆครั้งเราก็บอกกับลูกว่าเรามีมากเกินพอนะลูกเราต้องแบ่งส่วนนี้ไปให้กับคนอื่นที่ เขาขาด ตอนที่จะมาที่เวทีแห่งนี้เนี่ยผมบอกน้องๆว่า อยากจะขอเปิดเพลงแนะนำตัวแบบไม่เป็นเมื่อกี้ได้ไหม ผมก็คิดเพลงในใจครับ ผู้หญิงฆ่าใครอย่าแตะ โอ้โหหลายคนในห้องหัวเราะยินดีต้อนรับสู่คนอายุเดียวกันนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม หลิวเต๋อหัวใช่ไหมครับ ผมทำขึ้นมาผมทำแท้งแบบนี้มาเนี่ยหลายๆคนหาว่าอาจจะคิดว่าเป็นเรื่องของการทำที่ไม่ดี แต่ผมอยากจะบอกนะครับว่าการทำแบบผมนั้นเนี่ยตอนนี้ผมเข้าใจแล้วว่าผมกำลังรักษาสิทธิ์ของความเป็นคน ของความเป็นผู้หญิงผมสอนลูกผมสอนลูกศิษย์ให้เข้าใจถึงสิทธิ์ของตัวเองสิทธิ์นี้ไม่ใช่มีใครให้มาครับมันมาติดตัวเราอยู่แล้ว ลูกมีสิทธิ์ในร่างกาย ลูกมีทางเลือกเสมอ ผมบอกลูกสาวว่าถ้าลูกท้อง คนแรกที่ลูกจะต้องนึกถึงต้องเป็นพ่อ เพราะพ่อจะเป็นคนที่ดีที่สุดและเก่งที่สุดที่จะจัดการเรื่องนี้ให้ลูกได้นี่คือสิ่งที่เราได้สื่อสารกับลูกในครอบครัว ผู้หญิงคนต่อมาคือภรรยาครับหมอจะทำแท้งมากน้อยแค่ไหนจะเก่งแค่ไหนทำไม่ได้ถ้าคนหลังบ้านไม่โอเค ภรรยาบอกว่าพ่อก็ต้องทำแหละเพราะเรื่องนี้มันคือเรื่องที่พ่อจะต้องใช้ชีวิตอยู่กับมันสอนลูกศิษย์สอนคนรุ่นต่อไปให้เข้าใจว่านี่คือสิ่งจำเป็นเพราะการทำแท้งนั้นคือบริการทางการแพทย์ผมเป็นหมอสูตินรีเวชเชี่ยวชาญเรื่องฉี่เล็ดและมดลูกหย่อน แต่การกระทำซึ่งการทำแท้งและสอนลูกศิษย์นั้นเป็นการสอนลูกศิษย์ในเรื่องของเทคนิคและสอนให้เขาได้ทราบว่า ผู้หญิงเขามีสิทธิ์ในร่างกายของเขาเองและการทำแท้งนั้นเป็นการหยิบยื่นบริการที่มีคุณธรรมปลอดภัยราคาถูกให้กับเขาแล้วก็คุมกำเนิดให้กับเขาให้ได้ ประเทศชาติขับเคลื่อนด้วยบาปบุญคุณโทษไม่ได้ครับแต่ประเทศชาติจะไปได้ดีถ้าเราพร้อมที่จะ ยินดีต้อนรับการกลับมาของผู้ที่เคยผิดพลาดไปแล้ว ครับ นี่คือเรื่องราวทั้งหมดของวันนี้ที่จะพูดให้ฟัง ขอบคุณนะครับที่ไม่เดินออกประตูข้างหลังและประตูด้านข้าง เวลานี้ผมขออนุญาตเดินออกไปก่อนนะครับ การพูดจากนี้ไปเนี่ย ผมขอนับถอยหลัง ห้า วินาที ทุกคนนับผมผมได้นะครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ เชื่อไหมครับ ห้า วินาทีที่ผ่านไปเมื่อกี้เนี่ย มีคนเข้าสู่กระบวนการทำแท้งเถื่อนสำเร็จไปแล้ว สี่ คน ผมใช้เวลามาทั้งหมดเกือบ สิบสอง นาทีหรือ สิบสอง นาทีเนี่ย มีคนทำแท้งเถื่อนสำเร็จไปแล้ว ห้าร้อยเจ็ดสิบหก คน และอีก สิบสอง นาทีถัดจากนี้ไป จะมีคนตายจากการทำแท้งเถื่อน หนึ่ง คน ถ้าทุกท่านคิดว่าสิ่งที่เราทำไปนั้นเป็นสิ่งที่จำเป็นต้องทำ ผมจะขอบคุณมาก เพราะความเป็นสีเทานั้นได้ขยับมาทางสีขาวอีกนิดหนึ่ง ไม่ต้องขาวสนิทครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณอีกครั้งที่ฟังและเข้าใจ การตายของผู้หญิงอีกหนึ่งคนข้างหน้านั้นจะไม่เสียหายเลยถ้าเราเข้าใจในสิทธิบนร่างของเขา ขอบคุณนะครับ